โอ้โหต้นโอ้โหนี่มาเป็นฝูงเลยอยู่ตรงนั้นมองเห็นปะ สี่ห้าตัวเลยเขียวๆแดงๆเลย โดนเลยครับใช่ปะ สวัสดีครับวันนี้ก็มากับน้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม มาลองดูกันวันนี้มาบางแม่ไม้นะครับมาหายูทูบเบอร์ขาใหญ่นะครับน้าหนุ่ยบางไพรนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์นะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับของน้าหนึ่ง เป็น red dot เหมือนกันครับเป็นจอของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ red dot บี เอส เอ จุดแดงนะครับผม สองตัวนี้เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะครับว่า ว่าใครจะแม่นกว่ากัน ยืนอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นนะครับ ลองปีนต้นไม้ดูสักหน่อย เผื่อเจอ เผื่อเจอไอ้ช่อน เฮ้ย เงาไอ้ช่อนนะครับ เห็นเงาไอ้ช่อนนะ ไม่รู้ใช่ป่ะนะ เห็นเป็นเงาเงา ตัวน่าจะไม่ใหญ่นะครับ ลองดูนะครับ นะครับว่าใช่ป่ะ ใช่จริงด้วยครับ แต่ว่าโดนไหม โดนครับโดนโดนโดน โดนครับไอช่อน โดนแล้วครับ โอ้ดิ้นแรงอยู่นะ เหมือนจะเข้าค่อนข้างหัวครับ ไซส์ก็ใช้ได้ครับผม ไอช่อนนอนตะลิ่งครับเช้าเช้า ตัวแรกมาแล้วครับ แขวนปืนก่อน ไซส์สวยอยู่ครับ ครึ่งโลน่าจะได้ตัวนี้ ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ เต็มมือครับผม ใช้ได้อยู่ ตัวแรกมาแล้วครับ มันๆครับ ช่อนนะครับน่าจะใช่ โดนใช่จริงๆด้วยครับ วิ่งปี๊ดเลย โดนด้วยครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับแต่โดน นะครับมาแล้ว นอนแอบมานอนตอนไหนไม่รู้ครับหันกลับมาอีกที เห็นเป็นท่อนแล้ว นะครับตัวไม่ใหญ่นะ มากับหญ้า นะครับผมไซส์รุ่นนี้ ปลานิลมานะครับเห็นปลานิลอีกแล้ว ยืนยิงปลาช่อนไป โดนเลยครับปลานิล โดนนะครับ น่าจะโดนจุดสำคัญครับดิ้นไม่ออกเลย เข้ากลางตัวโดนกระดูก แต่ว่าเข้าง่ามไม้เนี่ย <laughs> จะขึ้นได้ปะ โอ้ได้อยู่ครับ ครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับอ้วนๆเลยครับ เข้าโดนกระดูก วิ่งไม่ออกเลย นี่ครับผม จัดไปแต้มที่สองเป็นปลานิลนะครับ ฝากไว้ก่อน นะครับ ไม่ช่อนใช่หรือเปล่า ไม่ช่อนอยู่ริมหญ้า ไม่รู้ตัวเมื่อกี้ป่ะนะครับที่ยิงผิด เห็นแบบแบบ โอ้ใช่จริงด้วยครับหลบแล้ว หลบแวบเลย รอครับรอ ขึ้นแล้วครับ ไม่โดนครับผม นะครับปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่โดนแล้วครับโดนแล้วครับดิ้นดิ้นดิ้น มาใต้น้ำครับเป็นเงาเงามา ใหญ่อยู่นะครับ ไซส์โลป่ะ นะครับ นี่ครับผม สามสามสามไซส์โลป่ะ <laughs> เข้าดีอยู่เข้าดีอยู่
เออเงียบเหงาจังเลยมาทางนี้มั่งดี
นี่นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาขึ้นต้นพี่เหอะมาอีกสามสี่ตัวเลยนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฮะ
จะหักลงไปในน้ำเปล่า
โอ้โหต้นโอ้โหนี่มาเป็นฝูงเลยอยู่ตรงนั้นมองเห็นป่ะ สี่ห้าตัวเลยเขียวๆแดงๆเลย โอ้โหเด่นๆเลยอ่ะ เด่นๆเลย ตัวรุ่นรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
อย่านะอย่าพ่นลงไปในน้ำนะ
โอ้ใช้ได้อยู่ตัวนี้ครับ ไซส์ใหญ่เลย โหสี่ห้าตัวเลยเมื่อกี้ ชั้นหนึ่งปีนแล้วครับทนไม่ไหว ยิงปลาต้องปีนต้นไม้นะครับไม่ปีน โอกาสได้ตัวจะยากหน่อย โอ้ยสี่ห้าตัวเลยตัวนี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โดนเข้าไปแล้วครับ จัดชุดใหญ่เข้าแล้ว <laughs> นี่เจอยูทูบเบอร์คนดัง
ได้บางอย่าง
ใช่แล้วครับผมนั่นเลยนะครับผม
เข้าไปตรงที่เคยคุยกันนั่นนึง
อ๋อ
แล้วก็วนขวาไป ก็มาออกบางไม่ไหม
อ่าฮะ
ไม่มีตัวใหญ่
ไม่มี
ฮะเอาอันนี้
ไอ้กองตรงบ้านกลุ่ม
เล็กๆน้อยๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
นั่นหน่อย
<laughs> เผื่อไปให้สมาชิก
จำไว้ตรงประตูน้ำบ้านกลุ่มได้ปะข้างใน ไอ้นินตัวอย่างเงี้ย
เหรอ
แต่ว่ามันอยู่ไกล
อืม
เมื่อกี้ผมก็จะยิงให้ดูพอดีใส่ดอทมองหาจุดแดงไม่เจอยิงลอดท้องโอ้โห เซ็งเลย
ได้ได้บ้างยังครับนะ
ยังเลย เนี่ย ตัวใหญ่
มี มีตัวล่องอยู่ใช่ไหม
เออ
หมายสวยเลย
แล้วคลองนี้ ดีตอนแรกๆตอนแรกๆไปช่อนเยอะ
อ่าฮะ
อืม
ลองลองยืนดูดิ
ครับครับ
แล้วพวกเราคนไปทางไหนกันครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
ไม่มีใครว่างเลย เดี๋ยวบ่ายผมก็จะไป วัดไผ่หนองวัว
ไปทำอะไรซื้อลูกดอก
เออไม่รู้เอกจะไปดูปืนปืนศูนย์
อ๋อ
เขาชวนไว้
เห็นแจ็คเก็ตเต้เขาเปิดร้านใหม่ใช่ไหม
พาเขาไปนะไหม ครับ
ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลย
แล้วซื้อได้ปะล่ะบ้านกุ้มอ่ะ
ได้ปลานิลมาคนละตัวสองตัวเนี่ยครับ
อ๋อ
ไอโดขึ้นเยอะอยู่นะแต่ว่ามันเร็ว ตัวไม่ค่อยใหญ่
เมื่อกี้ผมก็ยิงบนสะพานใหญ่ละ มันขึ้นไกลไอ้โด
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นขึ้นเร็วด้วย นู่นนู่นขึ้นเยอะ
เรียบร้อย <laughs> โอ้โห
โดนนี่หว่า
โดด ปิ๋วเลยน้าหนุ่ยจัดไปแล้ว
ไอ้โดด้วยช่อน โอ้
เนี่ยน้าหนุ่ยลอง ลองยิงของผมดูเลยลองขึ้นยางยิงเลย
โห
เบาไหม
ไม่เบาอ่ะ
ตึงๆมือใช่ไหม
เออนั่นหนึ่งไม่เอาแบบนี้อะ
คนไม่ยิงไม่รู้โอ้โหคนละเรื่องผมก็มี
ดอทดอทแบบนี้มัน
ฮะ
มันสู้แดดสู้แสงแดดได้
ผมก็มีอย่างเงี้ย อย่างนี้ผมก็มี
เนี่ยมองเห็นเดียว
แต่ผมเป็นไอ้นี่ไงเป็นขนาดเล็งรางไง พอมาหาจุดแล้วทีนี้ก็ต้องไล่หาจุด
อืม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวผมลองเอากลับเอานี้ไปใส่ดูมันก็ได้ที่บ้านนี้เลย
เออใส่กล้องกระเป๋านี้ก็ดีเหมือนกันนะกันร้อนได้ระดับหนึ่ง
การร้อนครับสงสารกล้อง
ไม่งั้นสีมันซีดเลย
สงสารกล้อง
ร้อนจัดครับผม
เอาเรื่องเหมือนกันนะยิงดอทเนี่ย
มันต้องปรับใหม่หมดนะ
ถ้าตั้งไม่ได้ที่นี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่โดนครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปยังไงกดแชร์ให้เพื่อนๆดูต่อได้นะครับ นี่มันก็บอกเลย เออ มากับน้าหนึ่งครับผมหมดเวลาแล้วกลับบ้านแล้วครับเย็นแล้ว
แรง